กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วัตถุดิบมา ปลากด 3 โตโล เอาไปนึ่งโตหนึ่งนะครับเนาะ ต้มสดร้อนๆ กับลูกชายสองโตเนาะพี่น้อง ไม่ลำบากอะไรเลยเกี่ยวกับการต้มปลาเนาะ เตรียมเครื่องต้มยำให้เรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ ใส่เครื่องหลายๆ แฮ่งสิดับคาวเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็เอาต้มใส่กระทะนี่แหละพี่น้อง มันได้ชัดเจนดี ต้มใส่หม้อมันเลยคายยากนั่นน่ะ สูตร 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 เอาไปใส่เลยเด้อ อ่ะ หลังจากน้ำเดือดก็เอาเครื่องต้มยำใส่เนาะ เตรียมเครื่องผมตำพริกหลอใส่จักหน่อยเพื่อซดร้อนๆ เนาะครับเนาะ เอาเนื้อปลากดลง นี่เด็ดใบมะขามเฮานี่แหละครับนี่ ใส่ไปให้ออกส้มๆ จักหน่อย เบิ่งหน้าตาพี่น้อง ชิม ปลากดสองโตเต็มกระทะอะหยะอยู่ ได้ประมาณโตละห้าตอนนี่ครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็หอมใส่ลงไปตั๊วยากหยัง เบิ่งหน้าตา สองตอนสามตอนเต็มถ้วย ใหญ่ดีครับ ใหญ่ดี ได้มาจากโคราชเนาะครับเนาะ อ่ะ มากินนำกันเนาะครับ สำหรับเมนูนัดลาวลาวล้านเปอร์เซ็นต์ ต้มส้มปลากดใส่ใบมะขามอ่อนครับ